ทำหน้าที่ของลูกให้กับแม่แอ๊ดเนี่ยให้เต็มที่ให้งานแม่เนี่ย ดีทุกอย่างไม่ให้มีข้อผิดพลาดให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงแม่ก็จะนึกถึงความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าทุกอย่างผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะเราทุกคนก็ทำกันเต็มที่เลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้แล้วก็ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้แล้วก็แบบให้เกียรติแม่แอ๊ดของเราในวาระสุดท้ายของท่านนะครับ
อย่างพี่เกลือเองตั้งใจว่าจะไม่ร้อง
ไม่ร้องครับ
วันนี้ทำได้คะตลอดทุกวันที่ผ่านมาทำได้ไหมคะ
เมื่อครั้งที่แล้วสัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนจะร้องแล้วพี่อาร์ตก็เรียกไปคุยนะฮะโดนไปเหลืองนะก็คือไม่หรอกครับ เราเป็นลูกของคุณโฉมฉาย ชัยวิไลนะครับแม่เราก็จะเข้มแข็งมากแล้วแม่ก็ไม่ชอบเลยเวลาที่จะแบบให้เห็นลูกๆเนี่ยเสียใจโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่แล้วก็แม้กระทั่งช่วงเวลาที่แม่ป่วยเนี่ย แม่ก็ไม่ยอมให้ลูกๆเห็นเลยไม่อยากให้เราได้เห็นแม่ ในภาพที่แม่ป่วยอยากให้ทุกคนมีความทรงจำกับแม่ ในความสวยงามของแม่ในความเข้มแข็งของแม่ไปตลอดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รู้ว่าแม่เราต้องการสิ่งนี้จากลูกๆทุกคนซึ่งเราก็จะพยายามเข้มแข็งซึ่งบางทีมันก็อดไม่ได้หรอกครับมันก็มีแอบร้องอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราต้องรีบพลิกกลับมาเพราะว่าก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่ได้ครับเป็นลูกคุณโฉมฉายต้องเข้มแข็งครับ
แม่ก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านหนูอะไรเงี้ย ซึ่งมันจำมากมันดีใจมากค่ะ ที่แม่ให้เกียรติไปเที่ยวที่บ้าน คิดถึงแม่ค่ะแล้วก็รู้สึกเสียใจ ที่เขาจากเราไปเร็วเกินไป แล้วก็ไม่ได้ไปหาตอนที่เขาไม่สบาย อยาก ไปกอดเขาบ้าง อยากไปคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบแม่สู้ๆนะอะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้เลยค่ะ ก็ คิดถึงแม่มากๆค่ะ แล้วก็หนูก็จะจำคำสอนของแม่ไว้ค่ะ
โอ้
เห็นนั่งร้องไห้อยู่ข้างบนเลย
<laughs>
หนูโอเคดีค่ะ ก็ ในวันที่ แม่อยู่กับพวกเราใช่ไหมคะอยู่ในกลุ่มไลน์เงี้ยแม่ก็จะคอยส่งสติ๊กเกอร์เนาะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยค่ะในวันนั้นที่
สวัสดีวันจันทร์
แม่ส่งมาทุกวันก็บอกตรงๆว่าพวกเราก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนใช่ไหมคะแต่พอวันนี้ที่แบบแม่ไม่อยู่อยากจะบอกทุกคนว่า คือช่วงเวลาเหล่านั้นมันมีค่านะคะสำหรับบ้านไหนที่มีญาติผู้ใหญ่หรือมีคุณแม่คุณพ่อที่เขาแบบคิดถึงเราอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับท่านให้มากๆค่ะเพราะว่ามันย้อนกลับมาไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยค่ะก็ทำให้ดีนะคะ กับเวลาที่เหลืออยู่
เราจะเก็บลายนั้นสติกเกอร์เหล่านั้นไว้ในความทรงจำ
ก็แม่ก็ยังอยู่ในกรุ๊ปไลน์อยู่ครับ
เลยใช่ไหมคะ
ใช่แม่จะอยู่กับพวกเรา
ตลอดไป
ตลอดไป
มันมีคำพูดไหนในกลุ่มไลน์ที่รู้สึกประทับใจไหมครับที่แม่ส่งมาให้
ไม่หรอกครับแม่ก็จะส่งมารักลูกทุกคนนะแม่คิดถึงลูกทุกคนนะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แม่จะพูดทุกเช้าทุกวัน
ใช่เป็น พูดบ่อยมากครับน่ารักลูกๆทุกคนเนาะ
ใช่ อย่าง ใช่อย่างผมเองเนี้ยก็จะมีแบบว่าบางทีเราแบบ ลูกถ่ายรูปลูกไปส่งไปให้หลานบอกนี่คุณย่ายาย่านี่หลานทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีช่วงที่แม่ป่วยหนักๆแหละครับแม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยแบบใช้ไลน์น่าจะใช้ไม่ไหวแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้ครับ
หลานเล็ก
ครับผมก็
ไอตัวนี้อยู่ตั้งแต่เล็กเลยนะ
ใช่เรียกได้ว่าคุณยายก็เป็นเหมือนกับ คุณยายผมจริงๆอีกคนนะครับเพราะว่าคุณยายคือเอ็นดูผมมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆมีเรื่องนึงอยากเล่าให้ทุกคนฟังก็คือตอนนั้นเนี่ยที่ผมถ่ายบ้านนี้มีรักผมเด็กมากแล้วก็มันเป็นฉากที่เป็นฉากตอนกลางคืนแล้วก็เวลาตอนที่ถ่ายก็เป็นตอนกลางคืนจริงๆพอดีว่าผมเนี่ยง่วงมากเลยแล้วเหมือนในซีนนั้นเนี่ยก็พี่เกลือที่เป็นผู้กำกับก็เลยเปลี่ยนให้ผมเนี่ยไปนอนจริงๆ
อืม
ซึ่งนอนอยู่บนตักคุณยายซึ่งผมก็สมบทบาทมากครับก็หลับไปจริงๆเลยตอนนั้นแต่ปรากฏว่าพอผมตื่นขึ้นมาเขาย้ายกล้องย้ายไฟเปลี่ยนฉากกันเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ยังนอนอยู่บนตักของคุณยายแอดอยู่ซึ่งคุณยายไม่ลุกไปไหนเลยแล้วก็แบบให้ผมได้นอนต่ออีกหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็รู้ว่าคุณยายเขาก็เอ็นดูแล้วก็เหมือน รักเราเป็นหลักจริงๆเพราะว่าหลังจากที่ บ้านนี้มีรักจบแล้วก็ช่วงที่ถ่ายอยู่เนี่ยผมยังเรียนอยู่แล้วพอผมเรียนจบคุณยายก็ยังคอยแบบมาถามไถ่มาแบบ แสดงความคิดถึงกับเราตลอดแล้วก็มีการได้พูดคุยกันในไลน์มันก็ทำให้เรารู้สึกหวงๆเหมือนกันครับ ที่วันหนึ่งคนที่แบบเราได้รู้สึกว่าเหมือนเขามีอยู่ตลอดอ่ะเขาอยู่ตรงนี้ตลอดเขาจากเราไปแล้วก็อย่างที่พี่เอกพูดก็คิดว่าอยากให้ เรากลับไปดูแลคนที่เรารักให้ดีอะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักให้มันมีค่าเพราะว่าวันที่ไปกินข้าวกับพี่หนูเล็กก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกับคุณยายแอดเพราะฉะนั้นผมว่าวันสุดท้ายมันไม่รู้อะครับว่ามันจะมาวันไหนเพราะฉะนั้นเราควรทำทุกวันให้มันเป็นแบบวันสุดท้ายจริงๆอะครับอยากให้กลับไปดูแลคนที่เรารักมากๆโดยเฉพาะพ่อแม่เรา
อันนี้ไลน์ที่ล่าสุดที่แม่แอดส่งมาหาทุกคน
อืม
เขาบอกว่ารักทุกคนนะลูกอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ส่งอีกเลยน่าจะไม่สบาย
เอ เรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ
ไม่